สวัสดีสบายดี มื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมกินแหลกอีกหนึ่งมื้อเด้อ มื้อนี้จะมาทำเมนูอาหารก็คือ ต้มข่าปลาช่อนเด้อพี่น้อง นี่เครื่องของเฮาก็จะมีคล้ายๆ กับต้มยำนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็จะมีมะขามเปียก มะขามเปียกเนาะ แล้วก็มีพวกข่าตะไคร้ซอย แล้วก็หอมหัวแดงเนาะ ข้างเคียงนี่ก็จะมีมะนาวผักชีเลยที่ว่าใส่ อันดับแรกก็ต้มข่ามันก็ต้องมีกะทิแม่นบ่พี่น้อง นี่เฮาสิใส่เป็นกะทิ เขาเรียกว่าต้มข่าเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้เฮาก็ตั้งกระทะแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเฮาก็จะเอากะทิลงไปเด้อ เอากะทิลงไปก่อน ต้มข่านี่เฮาต้องใส่กะทิเนาะ คันบ่พอเล็กน้อยก็ค่อยเติมน้ำเอาก็ได้เด้อ เพราะว่าสิใส่กะทิเลยเบิดเลยมันก็สิเข้มข้น อีกอย่างหนึ่งอะ กะทิมันแพงเนาะ นี่ เฮาก็ใส่กะทิลงไปแล้วเนาะ กะทิเฮาก็เริ่มสิเดือดแล้ว เฮาก็เอาเครื่องลงไปเลย นี่ เครื่องนี่อย่าลืมเด้อพี่น้อง มะขามเปียกเนี่ย เหมาะสำหรับต้มข่าเด้อพี่น้อง ไม่จะเป็นต้มข่าไก่ข่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ คันว่าเฮาต้ม ต้องเอามะขามเป็นตัวซอย แต่อันนี้ของเฮา เฮาก็จะเอานี่แหละ เกลือ เอาเกลือลงไปใส่ก่อน เกลือ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิทำการคนก่อน โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เด้ขนาดนี้ ขาดบ่ได้ก็คือนี่เนาะ บางเทื่อคนที่เขากินต้มข่า ข่าจะเป็นปลาหรือว่าเป็นไก่เนาะ เขาก็บ่อยากให้เผ็ดปานใด แต่สำหรับต้มข่าปลาช่อนหรือเป็นปลาทั้งหลายที่ว่าปลาเขาสิคาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็พริกนี่เฮาก็ใส่เอาแบบตำเอาไปเลยเนาะ เขาจะได้มีรสจัดจ้าน รสจัดจ้าน หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาปลาลงไป เพราะว่าน้ำเขาก็เดือดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาลงไปแล้ว นี่ อันนี้คือปลาข่อ ปลาข่อนี่เฮาก็ล้างสะอาด บ่มีกลิ่นคาวแล้วเนาะ เฮาก็เอาลงไปเลย นี่ นี่กับรายการอาหารแบบง่ายๆ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือรายการอาหารสำหรับปลาธรรมชาติเด้อ นี่เฮาสิเฮ็ดให้ได้กินนี่ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย นี่ หลังจากนั้นก็เฮาปล่อยไว้ก่อน ปล่อยให้น้ำเขาเดือด ให้ปลาเขาเปื่อยก่อนเนาะ เฮาค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้กำลังเดือดพกๆๆๆ เลย เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเด้อน้อง กดเบิ่งก่อนนี่ ตอนปลานี่ เบิ่งแหน่ตอนปลานี่ อุ้ย นี่ปลาช่อนธรรมชาติเด้อพี่น้อง เขาก็คงจะเปื่อยเลยแหละนี่ดิ ที่ว่าเสร็จอันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันแรกเราก็เอามะเขือเทศลงไปบัดนี้ มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศแล้วก็จะเอาผักลงไปนำบัดนี้ ผักชีต้นหอมแล้วบัดนี้ นี่ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือต้มข่าปลาช่อนของแม่น้องไอติมกินแหลก เราก็จะทำสูตรอาหารของสไตล์ของเราเอง ทำขายก็ได้ ทำกินก็ดี ทำให้ญาติพี่น้องมาเยี่ยมยามกินก็แซ่บ